ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็วันนี้นะครับมีพระเครื่องดีๆนะครับหลากหลายรายการมาแบ่งปัน เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้หลวงปู่ทวดจะเยอะหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ากระแสกำลังมาแรงผมเลยอ่าค้นหลวงปู่ทวดทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะวันนี้นะพี่นะผมยังไม่ได้เช่าไปยังไม่ได้เช่าเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เอาแค่ที่ผมมีนะครับมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระกีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์เจ็ด เป็นพระปั๊มนะครับแบบนี้สวยๆนะครับหลังเป็นหลังหนังสือนะพี่นะ ปีศูนย์เจ็ดนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลย นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ สวยๆนะครับก็ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับ อ่าสำหรับหลวงปู่ทวดกลีบบัวศูนย์เจ็ดนะครับองค์นี้ พระปั๊มเนื้อทองแดงรมดำสวยงามชัดเจนหนึ่งรายการนะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี สายหลวงปู่ทวดนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับจะเป็น ปั๊มซ้ำนะครับอ่ารายการที่สองอ่าปีศูนย์ห้านะครับปั๊มซ้ำนะครับองค์นี้สวยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะครับใครกำลังนะครับมองหาหลวงปู่ทวดสวยๆนะครับตอนนี้กระแสกำลังมาแรงแล้วก็มาดีมากนะครับ องค์นี้เป็นพระ หล่อโบราณก่อนนะครับแล้วก็เอามาปั๊มนะครับกระแทกอีกหนึ่งทีนะครับ จะเป็น พระที่ ผิวพรรณเนี่ยเก่าๆแล้วก็มีร่องรอยการหล่อนะครับ องค์พระสวยชัดเจนดีนะพี่นะองค์พระสวยชัดเจนดี แบบนี้แบ่งปันให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ เช่าหากันห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท นี่ปั๊มซ้ำศูนย์ห้านะครับเอาไปห้าร้อยรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็น เตารีดนะครับศูนย์ห้านะพี่นะ เป็นเตารีดปีศูนย์ห้านะครับหล่อโบราณนะครับองค์นี้ก็ด้านหลังมีต่อโค้ดศูนย์ห้านะครับ เมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดดูรายการโหนโหนกระแสกันหรือเปล่านะครับก็เขาเอาประวัตินะครับ ของ ตระกูลคณานุรักษ์เนี่ยมาเปิดเผยนะครับ บารมีของ หลวงปู่ทวดเลยนะครับว่ามีการจัดสร้างนะครับอย่างไรปีไหนนะครับเขามีการจดบันทึกไว้นะครับก็ใครยังไม่ได้ชมนะผมแนะนำเลยพี่แนะนำเลยนะครับ รายการโหนกระแสนะครับของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ เอฟ ซี นี่ไปดูได้นะครับไปดูได้ องค์นี้ก็เป็นเตารีดนะครับศูนย์ห้า สวยๆนะครับด้านหลังเนี่ยมีต่อโค้ดนะครับตะไบหยาบๆแบบนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ แบ่งปันให้ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้ แล้วพี่ดูนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ เก่าๆแห้งๆแบบนี้นะครับมีพวกเม็ดแร่นะครับมวลสารต่างๆชัดเจนดีนะครับ นี่นะพี่นะ เห็นไหมไขเขยขึ้นเลยนะพี่นะ ไขเขยขึ้นเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ เก่าๆเลยสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ด พิมพ์ใหญ่ ก็แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ปีเก้าเจ็ดนะครับรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับจะเป็น <coughs> หลังหนังสือนะครับองค์นี้ศูนย์ห้านะครับเป็น พระปั๊มนะครับนี่องค์นี้สภาพใช้นะแต่อยู่ในเลี่ยม พลาสติกนะครับนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแต่พระเนี่ย ดูโลหะนะพี่โลหะเนี่ยเก่าจัดเลยนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่หลังหนังสือนะครับ หลังหนังสือนะครับปีศูนย์ห้า นี่นะครับพี่เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะพี่นะตามซอกนี่ก็จะเป็นร่องรอยขี้บงขี้เบ้านะครับการตอก เอ่อการปั๊มชัดเจนนะครับ สวยๆเดิมๆไม่ใช่ขี้เบ้านะพี่เป็นคราบเหงื่อคราบใครจากการใช้นะครับ สำหรับปู่ทวดศูนย์ห้า สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับก็จะเป็น งาแกะนะครับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับองค์นี้บอกตามตรงนะพี่นะไม่ทราบว่าออกปีไหนนะครับ แต่เห็นว่าเป็นงาแกะเก่าๆแบบนี้นะแล้วด้านหลังมีรอยจานเนี่ย ก็ ดูเอานะพี่นะดูเอานะครับอันนี้ก็ ไม่ได้บังคับหรือว่าอะไรกันนะพี่นะใครชอบก็จัดนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะพี่นะ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดศูนย์ห้านะครับเป็นงาแกะเก่าๆแบบนี้นะครับใครชอบพร้อมจัดจัดได้เลยนะครับ ใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับก็แบ่งปันกันเช่าหา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ ไม่ทราบปีนะแต่เป็นงาแกะจะเป็นปีศูนย์กว่าหรือหนึ่งกว่าหรือสองกว่านี้ผมไม่ไม่มีความรู้เลยนะพี่นะได้แค่ดูแล้วเก่านะครับก็มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ เอฟ ซี รายการที่หกนะครับเมื่อกี้ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเตารีดศูนย์ห้านะครับองค์นี้ขี้เบ้าแบบเดิมๆเลยนะครับสวยๆเลยนะพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สวยงามชัดเจนดีแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะรายการที่แปดนะครับรายการที่แปด สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะครับผม นี่ดูขี้เบ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยนะพี่นะองค์นี้สวยเลยนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท รายการที่แปดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่เก้านะครับจะเป็น หลังหนังสือนะครับองค์นี้ปีศูนย์ห้านะครับเป็นพระปั๊มนะครับเขาจะจัดสร้างเนี่ย มีสองแบบนะครับในปีศูนย์ห้าก็คือเป็นพระปั๊มแล้วก็เป็นหล่อนะครับ ไอ้ที่เป็นหล่อเนี่ยก็จะเป็นพวกเตารีดนะครับ พิมพ์ A พิมพ์ B นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังหนังสือเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ปั๊มนะครับต้องแยกกันให้ออกนะครับ เอฟ ซี ครับว่าอันไหนเป็นหล่อเป็นปั๊มนะครับเพราะว่าถ้าแยกไม่ออกนี่เราเล่นไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับฟอร์มดีลมดำเดิมๆนะครับ เอฟ ซี อ่าจัดไป ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่เก้าโหนี้หลวงปู่ทวดสวยมากนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบนะครับก็จะเป็น นี่เนื้อว่านนะครับเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในเลี่ยมเงินเผื่อใครอยากได้เลี่ยมเงินนะวันนี้ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สวยๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับพร้อมจัดจัดได้เลยนะครับ ใครชอบพร้อมจัดจัดได้เลยนะครับ เอฟ ซี นี่ มวลสารเก่าๆนะครับ พระผิวพรรณจัดจ้านชัดเจนนะครับ ได้มาหนึ่งรายการก็ถือว่า คุ้มนะพี่นะองค์นี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆด้วยนะพี่นะ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวย นี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี หนึ่งพันแปดร้อย บาทรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับเตารีดศูนย์ห้า องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ A เลยนะพี่นะเลี่ยมเงินนะครับปิดขอบหลังมาแบบนี้นะพี่นะเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ นี่เดิมๆนะพี่นะ ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับตอนนี้กระแสมาแรงสุดๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับทั้งประวัติการจัดสร้างนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องปัญหานะครับที่มีกันในคราวนี้นะครับก็ถือว่า แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองเราเล่นกันเนี่ยเรา เราแบบว่า ก็ต้องใช้ พิจารณญาณนะครับ วิจารณญาณนะครับของเราเนี่ยเข้าไป แยกแยะด้วยนะพี่นะไม่ใช่ว่าเราจะเทไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้ไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำเลยนะพี่นะองค์นี้เอา สองพันห้าร้อย นะครับรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นสี่นะครับเป็นรุ่นสี่ อ่าเนื้อทองแดงนะครับกระไหล่ทองสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะพี่นะ นี่นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับใครชอบก็จัดนะครับ ใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านนะผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ด พระสวยเดิมๆกระไหล่แน่นๆแบบนี้นะพี่นะ อ่ากระไหล่แน่นๆแบบนี้เลย ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับองค์นี้ ไม่มีผิดหวังแน่นอนห้าร้อยบาทเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับพี่วันพรุ่งนี้ นะครับ ต่อมารายการที่สิบสองก็เดี๋ยวจะมาเล่นสายอื่นแหละ สิบสองก็จะเป็นเหรียญโล่พระพรหมสีหน้านะครับองค์นี้ น่าจะเป็นของอาจารย์เฮงนะครับ นี่สวยงามแบบนี้นะพี่นะ สวยงามแบบนี้เลย เก่าๆนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะ ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปเนี่ยแบ่งปันกันไป พระพรหมสี่หน้าสวยๆนะครับ เอฟ ซี เดิมๆเก่าๆแบบนี้นะครับใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะครับจะเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้ก็เป็นหล่อโบราณนะพี่นะรุ่นแรกหลวงพ่อทานะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับเก่าๆแบบนี้เลย นะครับสี่ร้อยบาท มีรอยประกบข้างนะครับชัดเจน นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลย สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทารายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับ เอฟ ซี หล่อโบราณมาสวยๆแบบนี้นะครับแล้วดู นี่นะครับ นี่ร่องรอยการเทหยอดนะครับเป็นเบ้ากระดกนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเดิมๆเลยนะพี่นะ แล้วดูนะครับใบหน้าใบตานะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เก่านะครับขี้บงขี้เบ้าติดกับองค์พระเนี่ยยังมีให้เห็นนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ขอแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี สี่ร้อยบาทนะครับขี้ตานะครับองค์นี้สี่ร้อยบาท รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะเสมาแปดรอบเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะพี่นะ สวยๆนะครับเหรียญคมๆแบบนี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ผ่านการใช้มีต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดอุบริเวณสังคตินะครับแล้วดูหน้าดูตาหลวงปู่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าชัดเจนดีนะพี่นะ แบ่งปันให้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับ อักขระรอยลายยันการปั๊มต่างๆสวยงามชัดเจนดีนะครับนี่ สวยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะครับก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันให้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท นี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยนะครับรายการที่สิบหกนะครับผม ต่อมารายการที่สิบเจ็ด จะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พระชัยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับ พระองค์นี้เขามีการล้างมาก่อนนะพี่นะแต่วันนะพระเขาเนี่ยด้านในเนี่ยออกเหลืองอมเขียวนะครับ นี่นะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันนะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อมารายการที่สิบแปดก็จะเป็น พระปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบ องค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงนะครับเก่าๆของหลวงพ่อเชยนะ กระแสโลหะเนี่ยเอ้ยกระแสมวลสารเนี่ยเก่ามากนะครับแห้งๆมวลสารจัด ผิวพรรณเดิมๆนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่นะครับ แบ่งปันให้ เอฟ ซี สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าองค์นี้เนี่ยผมอยากให้ เอฟ ซี ได้เช่ามากเป็นเหรียญหลวงพ่อกัลยานะครับด้านหลังเป็นหลังระฆัง สองสี่เจ็ดสามนะครับเนื้อทองแดงเก่าๆนะครับ เอฟ ซี เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเหรียญนี้เนี่ยพี่ดูดีๆนะ ดูดีๆนะไม่ใช่แบบว่าเห็นแล้วกอผ่านกอผ่านนะครับ เป็นเหรียญขอบข้างเลยแล้วเหรียญเก่านะครับ ผมได้บ้านๆมานะพี่นะ แต่ผมไม่รู้ว่า เป็นเหรียญของประจำจังหวัดไหนนะ เนี่ยหลวงพ่อกัลยาไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของจังหวัดไหนนะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลยพี่ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ชัดเจนดีนะเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ ยี่สิบนะครับก็จะเป็น พระพิมพ์ปางซ่อนหานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆดีแบบนี้นะพี่นะ และดูครับเนื้อเขียวแบบว่าออกปีกแมงทับเลยนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ปังซ่อนหานะครับเอาไป สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี เผื่อพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบอยากได้แบบว่าเอาไปเช่าหาก็ จัดได้จัดนะครับอ่า รายการที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดูนะครับนี่ นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับวงนี้ ขนาดเนี่ยกำลังพี่ผู้ชายสวมได้นะครับ เก่าสวยแบบนี้นะครับแหวนปู่ดูวัดสแกนะครับเนื้อเงินด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะได้มาแบบนี้แต่ออกดำๆมาพี่ ออกดำๆแบบนี้พี่ เอาไป ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อมารายการที่ ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็น นี่ดีกว่า เป็นพระผงแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่เป็นพิมพ์สมาธิแบบนี้นะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ปางสมาธินะครับแล้วดูนะครับ สวยงามดีแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับสมาธิปู่สุขปากคลองรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแกเป็นเหรียญแบบว่าคล้ายๆใบสาเกหลังยันสิบ เนื้อทองแดงผมน่าจะเป็นปีหนึ่งกว่านะแต่ผมไม่แน่ใจเนี่ยแบบว่าชัดเจนคือเป็นหนึ่งสามหนึ่งสี่หรือว่าหนึ่งอะไรนะพี่นะ เนี่ยเป็นเหรียญแบบหลังยันสิบนะครับใบสาเกแบบนี้แล้วก็ มีร่องรอยการใช้มาแล้วนะครับ เห็นไหมเนื้อทองแดงนะครับ สวยแบบนี้ก็แบ่งปันกันให้นะครับ เอา สี่ร้อยบาทนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆเอาไว้คล้องใช้ได้เลยนะรายการที่ยี่สิบสามนะครับสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์ฐานหกชั้นอกล่องนะครับองค์นี้พระสวยสภาพใช้เนื้อจัดนะครับหนึกนุ่มนะพี่นะ เนื้อหาเก่าหนึกนุ่มเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับมวลสารจัดแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็แบ่งปันให้ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับได้ เช่าหากันนะครับเอาสี่ร้อยนะครับวัดเกตองค์นี้ เอาสี่ร้อยบาทนะครับหกชั้นอกล่องรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบห้าใช่ไหม เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเพราะว่าพระเยอะนะครับ ไม่รู้จะเล่นรายการไหนพี่ผมเพราะว่าผมไม่ได้ออกตลาดนะพี่นะ เอานี่เป็นปิดตาปูไข่แล้วกันยี่สิบห้า วัดเชิงเลนนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็จุ่มลักปิดทองนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทเก่าๆแบบนี้ลักดำๆแบบนี้พี่ แล้วพระอยู่ในเลี่ยมแล้วนะครับไม่ต้องเอาไปเลี่ยมเลยนะพี่นะ นี่กันน้ำกันฝุ่นกันละอองความชื้นได้แล้วนะครับแบบนี้เอาไปเลี่ยมจับขอบเงินใช้ได้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า ต่อมารายการที่ยี่สิบหกก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ วัดระฆังหลังค้อนนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผม สามร้อยห้าสิบเก่าๆแบบเนี้ย ใครชอบพร้อมจัดก็จัดได้เลยนะครับนี่ นะครับสามร้อยห้าสิบระฆังหลังค้อน ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกพระอุปัชฌาย์วัดบ้านทวนนะพี่นะเหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นพระปั๊ม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับห่วงเชื่อม ขอบกระบอกนะครับ สวยงามดีนะพี่นะสวยงามดี สี่ร้อยบาทนะครับผมยี่สิบเจ็ด สี่ร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็น ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมแล้วกัน นี่ครับเอา สามพัน บาทนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะพี่เนื้อเงินนะครับ เลี่ยมเงินหนาๆนะครับ พระสวยนะครับนี่ ดูนะครับ สามพัน บาทนะพี่นะไม่แพงนะครับราคาไม่แพง แบ่งปันให้ทุกคนได้ เลือกชมได้เช่าหากันนะครับ สวยแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท รายการที่ยี่สิบแปดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น รายการที่ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นพระปิดไอ้พระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ เก่าๆแบบนี้นะพี่ เอาไปสี่ร้อยนะครับ เอาไปสี่ร้อย เก่านะ ไม่แพงนะพี่นะถ้าสี่ร้อยแล้วได้แบบพระฟอร์มนี้นะครับ สี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบ เป็นปิดตาขมวดมวยหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเก่าๆนะครับ ขอสี่ร้อยบาทเหมือนกัน ลองดูนะครับว่าเป็นเนื้อสำริดหรือว่าจะเป็นเนื้อโลหะทองผสมเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ อ่า นะครับ เป็นเนื้อสำริดชัดเจนนะครับแบบนี้ ปิดตาขมวดมวยหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแบ่งปันให้เช่าหากัน สี่ร้อยบาท ใครชอบใจปิดได้เลยนะครับ ใครชอบพร้อมปิดปิดได้เลย สี่ร้อยบาท พระอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแล้วนะครับ รายการที่สามสิบ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ เอฟ ซี องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับพิมพ์สามเหลี่ยม นะครับสวยๆแบบนี้เลยสภาพใช้นะครับกระแสโลหะเก่าๆนะครับ พระมีร่องรอยการใช้นะครับส่องแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่เก่านะครับไม่เก่าเราไม่เอาตังค์นะครับนี่ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับรายการที่สามสิบหนึ่ง ต่อมารายการที่สามสิบสอง จะเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงปู่ทิมเอาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับใครชอบปิดปิดได้เลย นี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่นะ อ่าต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับ เอฟ ซี ผิวไฟแดงๆนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสอง อ่าต่อมานะครับรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับ แบบนี้ไม่เช่าเหรอพี่ เนี่ยเอาเอาเอาไปสี่ร้อยนะครับเอาไปสี่ร้อย หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสอง สวยๆเดิมๆกระแสโลหะ ทองผสมนะครับ สวยงามชัดเจนดีเก่าๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ รายการที่สามสิบสาม ต่อมาผมจะเล่นเป็นรายการสุดท้าย รายการที่สามสิบสี่ พระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริด เอาสี่ร้อยด้านใต้ฐานมีอุชานรงค์แบบนี้เก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ใครชอบพร้อมแบ่งปันให้นะครับ ใครชอบพร้อมแบ่งปันให้ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อย นะครับ เอฟ ซี พระชัย ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สี่ร้อย บาท รายการที่สามสิบสี่ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ